ใส่โอ้ว่าใส่อะไรนะปลาธรรมชาติเนี่ย <laughs> ปลากลางบ้าน <laughs> ไปแม่ไปซ้อนทางไหนเออบ่ได้ยังซ้ำอีหวกปลาน้อยปลาใหญ่ก็บ่ได้โอ้ <laughs> เอารถตามสบายรถโอ้แคมนำปลูกผักเด้อพี่น้องโอ้คักแท้เนี่ย <laughs> คักแท้อย่างเนาะหุ่นน่ะหุ่นน่ะสลัดโอ้น้ำใสขนาดสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านอยู่กับรายการวิถีคนลาวทุกคน ตอนนี้บ่าวคิงเดินทางมาฮอดบ้านนามอนทุกคน ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้จะเป็นบ้านนามอน มีสายน้ำห้วยไล่ผ่านตัวหมู่บ้านใสเย็น ฟังเสียงน้ำดังทาดทาดทาดได้ยินแล้วจิตใจคือว่าเป็นช่วงๆเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตัวหมู่บ้านนี้ไปเบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าเนาะเห็นไกลๆเห็นอ่าเขาเจ้าพาฟืนอ่าพาฟืนอยู่กลางน้ำห้วยอยู่แคมน้ำห้วยเนาะมีเฮือนบ้านเฮือนแล้วก็มีครัวน้อยๆลงมาเดี๋ยวบ่าวคิงจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเข้าไปสัมผัสวิถีพื้นบ้านของผู้คนอยู่บ้านแห่งนี้แล้วเราจะขี่รถเลาะไปหมู่บ้านแห่งนี้ทุกคนไปทางหน้าพุ่นเนาะโอเคเห็นเป็ดน้อยลิ้นนำอยู่น้ำคือสีเย็นขนาดฟังเสียงหน่อยไปเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราเข้าไปหมู่บ้านแห่งนี้กันเลยพี่น้องไปบ้าน นามอง จะส่วนหลายจะเป็นนาหลายเนาะ ฟากนั้นจะเป็นทุ่งนาแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงงัว โอ้ บ่อน เดี๋ยว ต้องทางลง โอ้ ต้องได้ข้ามน้ำพี่น้อง เดี๋ยว ซอกบ่อนจอดรถก่อน ฝากรถเด้อเด้อ สิข้ามไปฝั่งนั้น โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา อ่า ฝากรถนำเขาเจ้านี่แล้วเราเดี๋ยว เราจะข้ามน้ำห้วยนี่ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเขาเจ้า วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายและก็ คักดีทุกคนนี้เนาะ คักเลยอากาศธรรมชาติเหมาะสมขนาด อ่า เบิ่งน้ำห้วย ใสเย็น เมื่อกี้เบิ่งไกลๆคิดว่าแม่นขัวแต่บ่แม่นเนาะ เอ้ย บ่าวคิงอยู่เทิงพุ่น ถ่ายลงมาเห็นบ่ เห็นรถใหญ่ขี่มา เจ้าปิดประตูเลย น่าจะข้อเขาไปได้อยู่ อ๋อ บ่ได้ล็อก ยกขึ้น ปึ๊บ โอ้ บนนี้จะเป็นทุ่งนาทุกคน เป็นทุ่งนา ยามฝนมานี่น่าจะมีน้ำไหลลงมานี้ เพราะว่า มันจะเป็นห้องน้ำไหลไปเนาะ สบายดี มันแท้เด้ <laughs> โอ้ คักเนาะอยู่นี่เนาะ มันงัดมันอยู่เนาะ <laughs> ผ้าฟืน ไม่ยังอันเนี้ย ฮะ ไม่ก็ <laughs> เอารถตามสบายรถ โอ้แคมนำปลูกผัก ปลูกผักแคมน้ำห้วย แล้วก็ทางนั้นก็ติดทางล่วงเลยทุกคนติดทางล่วงติดทางง่ายเลย ตัวนี้เราว่าห้าตังเหือนได้สองเดือน ส้มพอไกลไปไกลมาบ่เคยเห็นบ่เห็นจักเทื่อเนาะ ข้อท้ายเด้อเด้อ <laughs> อันนี้เพิ่นเลี้ยงเป็ดปลาโถ เป็นตาสะอ่อนเนาะ ซ่านไม้ไผ่ แบบนี้เลย ง่ายๆเลย อยู่กองล่างเพิ่นนี่ก็มีฟืน เฮ็ดแรงฟืนใส่กองล่าง แล้วก็เลี้ยงเป็ดใส่กองล่าง ยังบ่ทันมีไฟฟ้าเทื่อใช้โซลาร์เซลล์โอ้มีไฟฟ้าแล้วเนาะต่อมาพุ่นแล้วเนาะ แล้วก็บ้านหลังนั้นทุกคนไกลๆ บ่มีคนอยู่ เดี๋ยว บ่าวคิงจะพาทุกคนย่างไปทางหน้าคุณ จะมีเฮือนอยู่หั่นเป็นเฮือนแบบ สไตล์แบบลาวๆแบบดั้งเดิมทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งไกลๆกัน เนาะ เขาเจ้าฝ้ายกันฝ้ายแล้วก็เฮ็ดให้น้ำยึ่งมาพี่ แล้วก็เฮ็ดนาแต่ว่าเขาเจ้าบ่เฮ็ดเนาะ เขาเจ้ายังบ่เฮ็ดนา แห้งดีแล้วเนาะ เมื่อกี้อยู่เทิงคุณเลี้ยวไปเห็นหมดเลยเนาะโอ้งามขนาดเลยนี่เพิ่นนี่มาตั้งเฮือนมั่งเนี่ยเนาะหาเห็นดนแล้วบ่ตั้งเฮือนอยู่นี่นะ
บ่ ได้สองเดือน
โอ้หาได้สองเดือนสมพอเนี่ยเจ้าบ่แม่นคนนี่ติ
คนนี้แหละ
นี่แหละ
เออ
ความเพิ่นมันแดดฮ้อนก็ยังพาฟืนอยู่เนาะ <laughs> ยามมันเฮ็ดหน้านี่นำนี่มาใส่
ห้วยมีนี่แหละ
เออเขาเจ้าดูดขึ้น
ป้ายอยู่ด้วย
เออเฮ็ดไฟอยู่หั่นโอ้กันไฟหั่นแล้วก็นำเข้ามานี้เนาะตัวนี้เข้าห้องนามอนหมดเลยเนาะนามอนอยู่หั่นก็เป็นเฮือนคนหวะหรือว่าเป็นอะไรโอ้เดี๋ยวจะให้เราไปเบิ่งหุ่นทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปลิ้นเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งสวนผักเพิ่นนี่ก่อนโอ้งามเลยนี่ผักหอมป้อมสลัดมื้อนี้รู้สึกจะลมแห้งเป็นพิเศษเลยมื้อนี้อู้ตัวนี้นี่จะเป็นมักหินเลยนี่มักหินผ้าได้นี่อ่าเศษมักหินผ้าที่คุณอ่าแต่แต่กี้แต่ก่อนนี่นะจะมักหินนี่จะซัดลงมาลุ่มพี่เนาะจะตกลงมาโอ้ตัวนี้มันค้างอยู่หน้านี่นี่เต็มไปเลยเนี่ยนี่จะเป็นเศษมักหินที่กึ่งลงมาแต่จอมภูตัวนั้นจะเป็นอ่าแรงควายแรงงัวแรงควายได้กลิ่นอายของความเป็นดั้งเดิมมีทุ่งนามีห้วยน้ำแล้วก็มีบ้านเรือนที่เป็นเอกลักษณ์แบบลาวๆลาวเดิม โอเคท่านผู้ชมเนาะ ที่ว่า เราย่างกันมาฮอต จุดที่เป็น เรียกว่าอันซีนอยู่บนนี้ก็ว่าได้ทุกคนเนาะตัวนี้จะเป็นหมู่บ้านดั้งเดิม ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคนลาว อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งไกลๆแล้วเข้าไปสัมภาษณ์กัน บ่ฮู้ว่าจะมีคนอยู่บ่เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา ตอนบ่ายทุกคนตอนบ่ายตอนเที่ยงแต่ว่ามีม้าทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่ง ถ้ามีคนอยู่เราก็จะไปถามไถ่ไป สัมภาษณ์ไป นั่นเขาเจ้าเนาะ ประตูหัวน่าจะบ่มีคนอยู่ แต่ว่ามีหมาเห่า บรรยากาศนี่ดีเลยเลยมีต้นมะขามอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนนี่ แต่ว่าหมาต้องเห่าแน่นอนเพราะว่าบ่าวคิงเป็นคนแปลกหน้าทุกคน เขาไปบ่ได้เนาะ เขาเจ้าอัดตูหัว ตัวนี้จะเป็นเล้าเขา เล้าเขา ไก่งวง มีไก่งวงมีไก่น้อยไก่ลาด เราเฟืองแม่นเราเขา เราเฟือง นี่ จะมีงัว บรรยากาศดีหลาย แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงยามแลงก็จะยักแห้งๆเป็นแห้งกระแดงเด้ มีกันอยู่ หนึ่งสองสามสามครอบครัวสี่ครอบครัว สี่หลังเฮือนทุกคนแต่บ่าวคิงเข้าไปบ่ได้เขาเจ้า ล้อมเหมือนแบบนี้เนาะ แล้วก็อยู่หันจะมีหลังหนึ่ง หันจะเป็นคอกเฟืองเลี้ยงงัว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับออกไปนอกคุณเนาะ พอดีไปเจอ เอาไปซ้อนยังไงมักมักหุ่งซะนะ
ส่วนนั่นเองบ่ได้ยังละเอามือมาตำ
เออ ไปซ้อนทางไหนแม่ไปซ้อนทางไหน
ทั้งนี้เด้
เออบ่ได้ยังซ้ำ
มา
อีหวกปลาน้อยปลาใหญ่ก็บ่ได้
มาได้ป้าน้อย้นี่นึง
โอ ได้ปลามักหุ่ง
เฮาเอาไหมที่ตำ
<laughs> โอ้ได้ละลุงมาเลาะลิ้นซื่อๆดอก
ไปยังมานะ นี่
เอามาเลาะถ่ายรูปลิ้น
นี่
คักงามดีมาแต่คุณเราเลี้ยวเห็นหมดบานเลย
เออแท้ ถ้าจะดันก็เห็นหมดบ้านแท้
เนาะอยู่ไหนอยู่เพิ่งผู้คนน่ะเนาะ
เออ
เลี้ยวมาปลาโถคือว่างามแท้ สอนแต่เสาหุ่นหรือว่าห้าไปนี้
ว่าอันน่ะขุดมันสวนแน่
โอ
ขุดมั้นสวนเราอยากเข้าเราไปสวน ขันได้ ป่านนี้นึง
อ๋อฮัตตี้ของฮัตตี้
เอออัดขอน
อัดคอนเขาบอกเป็นตะม่วนแท้
เออ
ไปผู้เดียวสองคน
สองคน
อ๋อสองคนกับเราฮันตี้
อืม
โอ้ใส่เบิ้ง
ให้คุณแม่
<laughs>
นี่พอกินแล้วพอกินข้าว
พอกินสวย เออพี่น้อง โอ้ คักแท้เนี่ย อัดคอนมาได้ซ้ำนี้
ขอน
โอ้
ที่ว่าเขาบ่มีก็ไปดีคือ
คักกระเดาะ อ่าปากกังเด้ ปลาคิงเด้ ปลาพันเด้ โอ้ได้ไล่เลยนี่
มาผู้เดียวเนี่ยดิ
เอาผู้เดียว เอ๊ะกำลังดังไฟเฮ็ดยังกินเนี่ย อีปิ้ง ว้าโธ่
กินก็เอาแม่ปิ้งแม่
เจ้าได้เราขอบใจ <laughs> อ่าโธ่คนน้อย เฮ็ดหยังกันเนี่ย คักบ่ ขี่รถสาเนี่ยเขาห้องเนี่ยเนาะ ลองขี่เบิ่ง นั่น โอ้ <laughs> คักแท้เนี่ยเนาะหุ่นน่ะหุ่นน่ะว้าโถบักเข่ง เสือกแท้บักยังครับประกันว่าบ่ขาดเนาะ มีแต่สิรุดมือเองเนาะ อืม อ่าถือว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยไปอัดคอนบ่เดียวได้ป่าส่ำนั้นนี่ อ่าโอเค กลับก่อนเด้อ มื้อหน้าสิมาถ่ายมา โอ้เหือนแม่เพิ่นอยู่หั่นเนาะ <laughs> ฮะเที่ยงหน้าเพิ่น อ๋อเที่ยงหน้าเพิ่นอยู่หั่นเพิ่น เป็นเป็นอัน ไม่รู้กันบ่ ในลูกเผา อันนั้นลูกสาว เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอ้ค่อยฟักรถนำเจ้า ค่อยตักได้แล้วตาลายแล้วเนี่ย โอ้พอดีเพิ่น
ยังอยู่กับเด็กน้อย
อันนี้แม่นซี่มืออันแม่เพิ่นไปซ้อนมาเมื่อกี้นี้เพิ่น เพิ่นทอกใส่คล้อง โอ้ คักแท้เนี่ย ปิ้งตำมะฮุ่ง อ่าถูก
มันอยู่ในหัวมันไปใช่
ปกตินี่มีหัวกุ้มบ่
ไปตายคุณแค่มี
เออมีเนาะ โอ้
มานี่บุมี
ใส่โอ้ว่าใส่อะไรนะปลาธรรมชาติเนี่ย
ปากกลางบ้าน
ปลากลางบ้าน <laughs> เออกลางบ้านเนาะเนี่ยเนาะ
ปากกลางบ้าน ป้า
โอเคทุกคน เดี๋ยวเพิ่นสิปิ้งปลาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราต้องได้เดินทางต่อเนาะ โอ้มื้อนี้ดีใจหลายได้มาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ คักขนาดเนี่ย ลมก็ลมก็ลมเย็นดีขนาดอยู่นี้นะลมวิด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 มื้อนี้ ตั้งลมเลยมื้อนี้ปกติแต่ละมื้อบ่เห็นลมเนาะ โอเคท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราต้องได้ เดินทางต่อทุกคน มาอยู่บ่อนนี้คืออากาศสุดยอดเลย ลมเย็นมื้อนี้ลมมีลมตลอดเลย บรรยากาศเขาเจ้ากำลังสิกินข้าวสวยเนาะแต่เบาคิงต้องได้เดินทางต่อไปต่อ จะไปหมู่บ้านชนเผ่าม้งทุกคน เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกัน ตอนนี้กำลังออกมา ออกมาจากเฮือนหลังนี้ คือ คักเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติดี เป็นธรรมชาติดีถ้าหากว่าปลูกมักม่วงมักไม้กินมักออมอยู่ เฮือนเขาเจ้านี่น่าจะโอเคจะเย็นจะเป็นร่มเย็นให้เนาะนี่มาอยู่ ห้วยน้ำนี่ คือสุดยอดเลย โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบสำหรับทุกคนเนาะ เจอกันในคลิปต่อไปเนาะ อ่า ว่าคิงจะเดินทางต่อ เราไปเจอกันทางหน้าผจญภัยไปต่อทุกคน เจอยังเราจะถ่ายบรรยากาศธรรมชาติงามให้ทุกคนได้เบิ่ง ถ่ายวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านพื้นเมืองเนาะ นี่คือหมู่บ้านนามอน เมืองไชยบุรีเนาะ อ่า เป็นหมู่บ้านลาวเดิม วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายแบบดั้งเดิม